วิภาวีพกความมั่นใจมาจากลีกเกาหลี พร้อมช่วยวอลเลย์บอลหญิงไทยเต็มที่ สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารวอลเลย์บอลมาฝากกันค่ะ วันที่ 3 พฤษภาคม ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 ทัวร์นาเมนต์แรกของปี จะเป็นโอกาสสุดท้ายในการลุ้นตั๋วโอลิมปิก 2024 ทีมชาติไทยต้องเก็บคะแนนอันดับโลกให้ได้มากที่สุด เพื่อพาตัวเองขึ้นไปอยู่ท็อป 10 ของโลกให้ได้ เพื่อลุ้นให้ได้ไปต่อในฐานะทีมอันดับโลกที่ดีที่สุด ที่ยังไม่ได้โควต้าในโอลิมปิกรอบคัดเลือก และล่าสุดค่ะ มดวิภาวีสีทองที่พกความมั่นใจมาจากลีกเกาหลีใต้ กลับมาช่วยทีมชาติไทยอย่างเต็มที่โดยกล่าวว่า ได้แชมป์2แชมป์ก็ดีใจมากๆค่ะ เราไปต่างแดนครั้งแรก แล้วก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เราสามารถผ่านมันมาได้ แล้วก็ทำสำเร็จด้วย อันนี้ภูมิใจมากๆ ได้ต่อสัญญาก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ ขอบคุณที่ให้โอกาสแล้วก็เชื่อใจ อีก1ปีให้เข้ามาร่วมทีมอีกครั้ง ไปลีกเกาหลีก็เหมือนไปเก็บประสบการณ์ แล้วก็นำความมั่นใจกลับมา คิดว่าจะทำให้เต็มที่ในสิ่งที่ทำได้ และจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุด และรักษาอันดับโลกของทีมเราให้ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้ก็ต้องรักษาสภาพร่างกายให้ดีที่สุด พยายามสร้างกล้ามเนื้ออยู่ ส่วนสภาพทีมก็ซ้อมด้วยกันครบ แล้วก็พร้อมลุยค่ะ ด้านนุกนิก ณัฐนิชา ดาวรุ่งนักตบสาวไทยได้มีโอกาสไป try out โควต้าเอเชีย น่าเสียดายที่ไม่ถูกรับเข้าสู่ทีมเปิดเผยว่า รู้สึกท้าทายที่ได้ไป try out ลีกเกาหลี ถ้าไทยนำระบบนี้มาใช้บ้างน่าจะสนุกมากยิ่งขึ้น นุกนิกกล่าวว่าที่เกาหลีก็สนุกดีค่ะ ได้เห็นเพื่อนร่วมเอเชีย แต่ละคนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น try out ครั้งนี้เราเสียเปรียบก็เป็นเรื่องของความสูง จีนสูงมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่มาก็มีรูปร่างที่ดีด้วย ถ้าเอาระบบ try out มาใช้ในลีกไทยก็น่าจะดีนะคะ ทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ที่ไปเนี่ยทำให้รู้สึกตื่นเต้น มีการแข่งขันกันมากขึ้น ส่วนเรื่องลีกนอกก็อยากให้มีการติดต่อมาค่ะ พยายามบอกกับเอเย่นให้เขาลองติดต่อกับลีกนอก เพราะว่าส่วนตัวอยากออกไปต่างประเทศ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ